สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโปรแกรม TeamViewer นั่นเองนะ ตรงนี้นะ TeamViewer นะ โหลดฟรีนะครับ อัปเดตล่าสุดปี 2023 คือตัวก่อนก็จริง อันนี้คือตัวใหม่นะ มันต่างกันครับ ผมเคยสอนไปแล้ว แต่ บางท่านยังไม่เข้าใจก็เลยมาสอนใหม่ กดเข้าไปเลยครับ ผมจะแปะลิงก์ ดาวน์โหลดตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวนะไหนมันเขียนว่าฟรีอยู่เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะ ให้เลือกคำว่า Windows ถ้าของใครเป็น Windows ก็ ถ้าเป็นของ Android ก็เลือก Android เลือก ถ้า iPhone ก็เลือก iPhone มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมเป็น Windows ผมก็เลือก Windows นะ กด Windows แล้วมันจะมีตรงนี้ ให้โหลดตรงนี้นะครับ อันที่2นะ อันที่2นะ ตรงนี้นะ6ไอสมัยนี้ก็ต้อง 64 บิตอยู่แล้วนะครับ แนะนำเป็นโหลดตัวนี้นะ ไม่มีคอมคนไหนใช้ 32 หายากแล้วนะครับ 64 กดตรงนี้เลย เห็นไหมของผมไหม ถ้าของผมจะใช้ IDM โหลดจะเด้งแบบนี้ ถ้าของท่านก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ คำว่าดาวน์โหลดจะอยู่ตรงนี้ แต่หลายท่านนะ แต่ของผมจะขึ้นแบบนี้ เพราะผมมีโปรแกรมตัวนี้ จะโหลดแบบไหนก็โหลดเหมือนกันนะครับ อันนี้โหลดเสร็จแล้วแป๊บเดียว กดเปิดโฟลเดอร์เข้าไป แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ เลือกอันที่2ตรงกลางตรงนี้นะ นี่เลือกตรงนี้นะ กด Exit ไป ติดตั้งไม่นานนะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ กด ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้แล้วกด เสร็จสิ้นไปเลยไม่ได้มีอะไร ระหว่างนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มาถึงหน้านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รออย่างเดียวนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ มันถามว่า login ล็อกอะไรเนี่ยเราไม่ต้อง login นะครับ เราใช้ชั่วคราว กดตรงนี้เลย แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราก็ยังไม่เจอ ID เราอยู่ เรากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนี่ กดตึงเข้าไปเลย นี่ไงคือรหัส UID หรือ U Password ของเรานั่นเอง เราก็ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน เพื่อนก็จะเข้ามาคอมเราได้ ครั้งเดียวนะ ไม่สามารถเข้าได้ตลอด ถ้าเรารีเครื่องหรือเปลี่ยนรหัสมันก็เข้าไม่ได้แล้ว เนี่ยเรารีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย รหัสตัวนี้มันจะเปลี่ยน มันมีความปลอดภัยสูงครับ ไม่ใช่ว่าเราให้เพื่อนไปแล้วเพื่อนจะเข้าได้ตลอด หรือ คนไหนจะเข้าคอมเราได้ตลอดไม่ได้นะครับ เข้าได้แค่ ครั้งเดียว ครั้งที่2รีเครื่องปิดเครื่องหรือปิดโปรแกรมตัวนี้ รหัสตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนั่นเอง อันนี้คือความปลอดภัย โอเค ให้เพื่อนๆหรือให้แอดมินอะไรก็ได้มาดูแลคอมมาเราคอมมีปัญหาเลยเขาจะเข้ามาเครื่องเราได้ ถ้าสำหรับใครไม่เข้าใจก็ไปดูใน คนสอนเยอะอยู่วิธีใช้นะ แต่อันนี้ก็ผมมาสอนดาวน์โหลดนั่นเอง โอเค คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ